<laughs> วายสองตัว ดาบห้าแถว มาที่พันสอง เต็มตี กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เทพซ่าสรอง โชว์ลิ้นทุกคลิปนะกูนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีคนขอมาในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มแล้วขอมาประมาณว่า เล่นนะครับ เล่นทุนน้อยๆนะครับ โดยไม่ใช้เทคนิคอะไรให้ดูหน่อยนะครับ เขาก็บอกมาวันนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาจัดให้นะครับ ด้วยทุนนะครับสามร้อยบาทนะครับ ไม่น้อยไม่มากเกินไปนะครับ วันนี้ก็จะไม่มีเทคนิคใดๆนะครับ ผมก็จะแบบ เล่นไปเลยนะครับ bet จะ bet ขึ้น bet ลงก็ตามอารมณ์ผมนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเก้าบาทเลยนะครับ ไป ลุยนะครับ ผมจะหมุนแบบไม่มีเทคนิคเลยนะ และพอจะเพิ่ม bet หรืออะไร ผมก็จะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยนึกว่าจะได้โล่ มานึกว่าจะได้โล่เต็มเลยนะครับ ก็จะเล่นแบบไม่มีเทคนิคนะครับ เพิ่ม bet ก็จะเพิ่มแบบ อยากเพิ่มก็เพิ่มนะครับ วาย โอ้โห ไม่ได้เฉย ไป สิบบาทแล้วนะครับ นี่ไงโล่มาแล้วนะครับ แต่เทคนิคนะครับ เทคนิคที่ผมคอยบอกทุกคนนะครับ บอกทุกคนอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือเล่นเว็บตรงนะครับ ผมเล่นแบบไม่มีเทคนิคแต่ก็เล่นบน อุ้ย โอ้โห นึกว่าได้โบนัส <laughs> ตกใจเหี้ย ตะกี้โบนัสสามตัวนะ แต่มันไม่เข้าลายนะคุณผู้ชม เสียใจจัดนะครับ นะ ผมไม่เล่นมีเทคนิคก็จริงนะครับ แต่ผมเล่นบนเว็บตรงนะครับ นะ เพราะโอกาสแตกมันมีถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ว่า โอกาสชนะโอกาสระหว่างเว็บตรงกับเว็บเอเย่นต์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวผมจะ กดใครอยากรู้ครับ อุ้ยเอามุนซา ใครอยากรู้นะครับว่าผมอธิบายไว้ยังไงนะครับ กดเครื่องหมายตกใจนะ ข้างบนขวาคลิปนะ ผมจะใส่ไว้ให้นะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค bet สิบสามบาทได้มายี่สิบเจ็ดเพิ่มไป bet สิบห้าแล้ว ไปเราลุย โอ้ยได้ใจกันเฉยผมมองไม่เห็นว่ะ โลอืมลูกอีกตัวเดียวนะ เกือบได้ว่ะหามันนี่ ไปครับ ลุย อุ้ยหลายคนนะครับ หลายคนบอกนะว่า ให้พูดไทยบ้างนะครับ หรือพูดอีสานบ้างนะครับ ก็ใครฟังอีสานหรือไทยออกเนี่ยยังไงคอมเมนต์บอกนะครับ หรือชอบให้พูดไทย หรือบอกอีสานบอกได้เด้อ ผมบอกได้เบิร์ดเด้ นะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้ยโลได้องุ่นต่อครับแบบนี้ องุ่นต่อ สวยๆเลย อุ้ย มาอีก กี่บาท นี่ยี่สิบห้า ก็มาดิครับ เฮ้ย แจกัน อุ้ยสี่ตัวเลย สวยครับ สี่สิบบาทนะ ตอนนี้สี่สิบบาทแล้ว ไปครับ เพิ่ม bet ขึ้นไปเลย นะ เพิ่มไปแบบอยากเพิ่มอ่ะครับ เล่นแบบเทคนิค เล่นแบบตาม อุ้ยห้าแถว โอ้ยร้อยห้าสิบมาดี ก็มาดี อยากโดนช้อนแกงว่ะ <laughs> ไปครับร้อยเจ็ดสิบแล้วตอนนี้นี่ร้อยเจ็ดสิบครับกำไรเน้นๆเลย ไป สามร้อย กลับมาสามร้อยเดิมไปครับเจ็ดสี่สิบห้าจะไปกลัวครับเราเล่นนะ อุ้ยนึกว่าจะห้าแถวสักหน่อยสามสิบบาทครับสวยโล่ลงอีกตัวหนึ่งโอ้ยเชี่ยเสียดายจัด ไปครับเบรหกสิบครับเราเล่นอย่าไปกลัวมันครับ อ่าไอ้หนุ่มโอ้เอ้ยได้เว้ยเอาผมไม่เห็นองุ่น มัวแต่ไปดูแจกันนะครับ สวย เอ้า ไม่ได้เหรอ อ๋อไม่เข้าละต้องอยู่ข้างล่างนะเอ้ยโล่องุ่นด้วยสวยครับเจ็ดสิบห้าโอเค เป็ดนี้คืนกำไรโล่ต่อ มา อีกยี่สิบห้าบาทเข้าฟรีไปเข้าฟรีไปดาบ ขาดตัวเดียว อุ้ย เฉียดนิดเดียวเอง ห้ามอุ้มมากูเป็ดร้อยห้าสิบใส่มึงนี่มาจะบาทสองร้อยห้าสิบมาที่ลามาที่ลาอีกดอกนึงอีกจักดอกนึงโล โอ้โหเสียดายครับ ได้มาสองร้อยห้าสิบนะ มาเดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยจากเบ็ดสามสิบผมจะเริ่มใหม่ โอ้เอ้ยสวยเอาผมไม่เห็นใจกันอีกแล้วว่ะตาวันนี้แม่งตาไม่ค่อยดีเลยว่ะ ยี่สิบบาทครับอืมองุ่นเสียดายจัด ไปสี่สิบห้าแล้ว อุ้ยตัวแพง มาเจ็ดสิบห้าบาทครับ ตัวแพงมังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรจะพูดมังกร ตบไปแต่ของมังกรอย่างสิงโตอุ้ยดาบครับสวย อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวเข้าฟรีโล่มาไอ้สัตว์เอ้ย โมโหว่ะ <laughs> สิได้เงินไปให้เมียป่ะนี่ เอออุ้ยหกสิบบาทครับโอเคไม้นี้แค่คิดดังอีกแล้วขอโทษด้วย องุ่นต่อ สวยงามตามท้องเรื่อง อ่าโล่ต่อครับอุ้ยได้ห้าแถว กี่บาทสามร้อย มาแล้วแล้วแล้ว <laughs> แจกันต่ออุ้ยเข้าฟรีครับแบบนี้ เข้าฟรีครับแบบนี้ เออเข้าฟรีครับสี่รอบครับ อย่าไปคิดนะครับว่า ฟรีสี่รอบไม่ดีนะครับก็รวมไปหกสิบสี่ครั้งก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยสี่สิบบาทนะเราได้เหมือนเหมือนเราหมุนฟรีสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ที่เหลือมันก็เป็นกำไรโล่อืมเฮียเกลือปะเนี่ยเค็มๆอุ้ยดาบ มาอีกร้อยหกสิบมาดิก็มาดิ ดาบอีกครับสวยครับสามแถวมาสี่สิบหกร้อยแล้ว เหลืออีกรอบหนึ่งได้อยู่โอเค ตามมาหกร้อยนะครับ ไปอีกรอบหนึ่ง แชวบขอหนักๆโอ้อุ้ยได้องุ่นว่ะ โอ้โหเสียดายโล่ว่ะ โอ้โห ได้มาทั้งหมดนะครับหกร้อยยี่สิบนะเฮ้ยรวมกับอันเดิมพันหนึ่งนะพูดเล่นไปนะครับพูดเล่นไปหมุนต่อครับผมว่ายังไปยังไหลได้ยังไหลได้นะ มาอีก เสียดายจัด ลายมันสวยนะครับผมเห็นว่าลายมันสวยทุกทุกรอบเลยนะแต่ว่าเรายังไม่เข้านะผมว่ายังมานะครับ bet ร้อยห้าสิบยาวๆอุ้ย เจ้าบาทนี่สี่ร้อยห้าสิบ ก็มาดิก็มาดิอุ้ยโลต่อ อุ้ยเอาไม่ใช่องุ่นมงกุฎ เจ็ดร้อยครับ โอ้ยไม่ต่อว่ะ ก็มาดิก็มาดิวูวู พันสองนะครับตอนนี้ไปยาวๆเลยครับนี่เอาสามร้อย เต็มตีนครับผม โอ้ยเอาเรื่องจัดนะฮะเอาเรื่องจัด ลายมาลายมาอย่าไปยอมครับ bet ร้อยห้าสิบครั้งเลย อ่าสวยลายมันสวยนะครับลายมันเข้านี่นี่อืม มีวายตัวหนึ่งเสียดายโล่มากเลยข้างบนอ่ะอืมเสียดายโล่จัด ได้อยู่ไป ตราบใดเงินยังไม่หมดอย่ายอมแพ้ครับเงินเรายังไม่หมดอุ้ยนี่ไง หกร้อยหกร้อย เอาเรื่องจัดจ้า เล่นหน้าเล่นตานะไอ้สัส <laughs> ไปครับมาพันห้าแล้วครับอืมกดจุดนะครับกดเทอร์โบไปเรา เดี๋ยวคลิปมันจะยาว กดแบบไม่คิดเลยนะฮะแต่ผมเห็นนะว่าลายมันสวยนะไม่ใช่แบบไม่คิดนะแต่ผมเห็นนะครับว่าลายมันสวยได้อยู่นะครับ ลายมันพอเข้าอยู่นะครับไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่คิดขนาดนั้นนะก็ก็เห็นลายสวยนะครับเลยกล้าที่จะกดนะครับ โอ้ ได้อยู่ มาองุ่นยังมาอยู่ครับร้อยหนึ่ง โอ้องุ่นอีกตัวเดียวครบห้าแถว โลอุ้ยไม่ใช่แจกันสวยครับมา มานี่ยังคืนทุนอยู่ครับ โล่อืมขาดตัวเดียว เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้วนะครับ ไปเงินยังไม่หมดนะยังไม่หมด โบนัสเข้าหน่อยได้ไหม <laughs> วายสองตัวดาบห้าแถว มาที่พันสอง เต็มตีน ขอไปในคำหยาบนะฮะแต่ว่าตีนเนี่ยไม่น่าคำหยาบนะทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วพันสามสองพันสาม พ่อปะนี่ วิสองพันเลยนะพอดีกว่าถอนเลยครับ กำไรสองพันนะครับ ไปนี่ถอนออกครับสองพันถอนโชว์เลยครับสดสดนะครับเว็บตรงก็โชว์เว็บตรงไว้ด้วยนะครับว่าถอนสดๆเนี่ยเงินมันจะเข้าไวนะครับผมถอนโชว์ไปเลย ก็ที่ผมเล่นแบบไม่คิดเนี่ยไม่ใช่ผมไม่คิดนะ <laughs> ผมก็มีคิดอุ้ยเงินเข้าแล้ว ไวจัดประวัติธุรกรรมนี่ เรียบร้อยดำเนินการเรียบร้อยนี่เงินกระเด้งแล้วนะครับในบัญชีผม สวยจัดนะครับก็นะครับผมมาเล่นนะครับผมไม่ใช่ว่าผมเล่นแบบไม่คิดเลยนะเพราะว่าผมเล่นบนเว็บตรงนะครับแล้วก็ดูลายตัวต่างๆว่ามันเข้าหรือไม่เข้านะไม่ไม่ได้เชิงว่าไม่คิดขนาดนั้นนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ถ้าเห็นด้วยเห็นชอบก็เข้ามาเล่นแต่ผมแนะนำนะเล่นเว็บตรงนะครับเว็บเอเย่นไปโดนโกงแล้วอย่ามาว่าผมนะครับเว็บตรงก็เว็บนี้นะครับผมเล่นเว็บนี้ผมก็เปิดให้ดูนะครับหลายคนสอบถามมาหรือจะ หาทางเข้าเว็บไม่เจอเดี๋ยวผมจะปักหมุด ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีกำไร สองพัน หน่อๆเอาไปให้เมียอีกแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องรักเงินเมียนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>